นี่คือ Alphard นะตัว 40 159,000 บาทนะก็จะรับชุดแต่งนี้ไปฟรีๆเลยนะตัวนี้ไมล์น้อยมากวิ่งไปแค่ 3,000 โลเท่านั้นเองราคาเนี่ยเหลือ 2,190,000 บาทนะ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้มาอยู่ที่งาน Bangkok Imported Car and Used Car Show 2024 นะครับซึ่งในตัวงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 10-14 กรกฎาคมนี้นะในตัวงานเนี่ยจะมีทั้งตัวรถนำเข้ารวมถึงรถมือ 2 คุณภาพดีต่างๆเนี่ยมาให้เลือกมากมายเนาะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องรถมือ 2 หรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถมาเดินเล่นกันได้ที่งานนี้นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินดูหน่อยว่ามีจุดไหนน่าสนใจบ้างจุดหลักๆอาจจะไม่ได้พาชมทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นการมาชมคร่าวๆอะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะซึ่งในตัวงานเนี่ยจะจัดอยู่ที่ฮอ11 12นะ Impact เมืองทองธานีนะก็เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มบูธแรกกันเลยนะนี่อยู่นี่เลย Toyota Sure เดี๋ยวลองมาดูรถที่น่าสนใจกันสัก 2-3 คันนะในบูธนี้นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวของ Corolla Cross นะเป็นตัว 1.8 Premium อันนี้ก็เป็นไฮบริดแล้วนะระยะที่ใช้ไปแล้วเนี่ย 1,653 กิโลเมตรนะราคาเนี่ยเหลือ 1,025,000 บาทเท่านั้นเองสีอะไรต่างๆก็ยังดูโอเคอยู่นะครับนี่ ก็ตัวนี้ก็โอเคประหยัดน้ำมันนะในตัวของ Corolla Cross เนี่ยเคลมกันประมาณ23 โลลิตรอะไรอย่างเงี้ยใช้งานอะไรต่างๆก็โอเคใช้ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ minor change มาแล้วตัวนี้มันก่อน minor change เนี่ยกระจังหน้ายังเป็นแบบนี้อยู่น่าจะมุยๆนิดนึงตัวนี้เดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันหน่อยว่าสภาพอะไรต่างๆเนี่ยโอเคไหมรถวิ่งน้อยนะคันนี้วิ่งไปแค่ 1,600 โลเองไม่ได้เยอะแยะอะไรมากนะนี่หนังอะไรต่างๆนะออกแนวสีน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงภายในยังดูดีอยู่นะคันนี้แต่อย่างว่าครับรถมันก็วิ่งไปน้อยคันนี้ไม่ได้วิ่งเยอะอะไรมากมายเนาะวิ่งไปพันกว่านี่ก็เหมือนเข้าศูนย์ไปแค่รอบเดียวนะ ถือว่าใช้น้อยมากพันกว่าโลไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยเนาะนี่เดี๋ยวไปดูรถเล็กกันหน่อยดีกว่านี่ Yaris Ativ นะคันนี้เครื่องยนต์ 1.2 Eco Car คันนี้วิ่งไปเยอะหน่อยนะครับนี่วิ่งไปอยู่ 15,700 กิโลนะคันนี้ก็เป็นตัว 1.2 Premium ราคาเนี่ย 575,000 บาทสายคุ้มค่าอะไรก็น่าจะชอบนะคันนี้ประหยัดน้ำมันเหมือนกันตัวนี้ไม่ได้เป็นระบบไฮบริดนะเป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะเป็น Eco Car อยู่สภาพอะไรต่างๆก็ใช้ได้นะฮะดูโอเคตัวนี้ก็ยังถือว่าน่าใช้และนี่ฮะตัวของ Vios นี่คันนี้จะถูกเลยเพราะตอนนี้รถวิ่งไป 17,250 กิโลนะครับ ก็ Vios 1.5 นะ ราคาเนี่ยเหลือ 455,000 บาทคันนี้ สีขาวด้วยวิ่งไม่เกิน 50,000 แล้วแต่สียังโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้ การตกแต่งกระจังอะไรต่างๆเป็นสีดำ สายคุ้มค่าอะไรเงี้ยน่าจะชอบเพราะเครื่องตัวเนี้ยทนมาก 1.5 แบบนี้นะ ของ Toyota เนี่ยคือใช้พังนี่ต้องเป็นคนเท้าหนักจริงๆนะถ้าจะใช้พังเนี่ยคือเครื่องมันแบบว่าถ้าเราไม่ได้เอาไปทำอะไรพิเรนพิเรนนี่มันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะค่า maintenance ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็ถือว่าสบายกระเป๋านะคันนี้เนี่ยงบไม่เกิน 500,000 คันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะซึ่งจริงๆเนี่ยในตัวที่อยู่ในบูธอีกเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายรุ่นนะมี Fortuner ก็มี Toyota Camry ก็มี Toyota Altis รวมถึงตัวของ CHR เนี่ยก็มีเหมือนกัน ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็เดี๋ยวลองมาเดินเล่นกันได้นะ เพราะว่าบูธของ Toyota Sure เนี่ยเดินเข้ามาหน้างานเห็นเลยบูธแรกค่อนข้างจะเด่นนิดนึงนะครับตรงนี้ มาต่อที่บูธของ Millennium นะครับรถ BM นะซึ่งตัวของ Millennium เนี่ยจะเป็นรถไมล์น้อยนะที่เขามาขายกันเนี่ยเดี๋ยวจะเลือกมาสัก 2-3 คันที่คิดว่าน่าจะเป็นรถที่หลายคนสนใจ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 220i นะเป็น Gran Coupe Sport ตัวนี้วิ่งมาประมาณ 10,000 โลแล้วแหละ 11,500 ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ดู แล้วก็นี่ราคาจะเหลืออยู่ 1,590,000 บาทปกติแล้วตัวของ 220i เนี่ยมันจะเกือบ2 ล้านเนาะหรือถ้าเป็นตัวท็อปของมันเนี่ยขยับขึ้นไปก็จะ 2 ล้านนิดๆนะครับประมาณ2 ล้าน 2อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ราคาก็ถือว่าหายไปเยอะอยู่ประหยัดไปได้หลายแสนเนาะรถใช้ไป10,000 โล ตัวนี้สวยนะหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยดูโอเคเลยล้อก็เป็นขนาด 17 นิ้วนะฮะคันนี้นี่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะเดี๋ยวมาดูพื้นที่ภายในรถกันหน่อยเบาะก็จะเป็นสีแดงดูมีความสปอร์ตอยู่นะฮะ Memory Seat อะไรก็มีมาให้ใช้ได้ที่จริงภายในก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าฟังก์ชันเขาก็จะดูธรรมดาธรรมดาหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นตัวเริ่มต้นของ BM อะนะสำหรับใครที่อยากมี BM ในราคาที่แบบว่า2ล้านนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คันนี้ก็เป็นตัวเลือกถ้า สนใจรถไมล์น้อยอะไรอย่างเงี้ยราคาก็จะหายไปอีกประมาณ 400,000 บาทนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เป็นรถคันหนึ่งที่ คุ้มค่าอยู่กับราคาที่ได้มานี่เดี๋ยวมาต่อคันนี้เลยเป็นตัว 330e นะราคาเนี่ยเหลืออยู่ 2,190,000 บาทนะคันนี้ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ละล้ออะไรต่างๆเนี่ยเท่เลยนี่โลโก้ BM สัญลักษณ์เขา ตัวครบรอบนะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ M มาให้ตัวนี้ไมล์น้อยมากวิ่งไปแค่ 3,000 โลเท่านั้นเองราคาเนี่ยเหลือ 2,190,000 บาทนะ ก็ดูดีเลย LCI นะฮะตัวนี้ผมชอบตัวนี้มากการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันสวยมากแต่ว่าโลโก้เนี่ยผมชอบโลโก้ปกติมากกว่าโลโก้ตัวนี้ผมเฉยๆนะแต่ก็โอเคฮะมันอยู่กับตัวรถอะไรก็ดูดีใช้ได้มีสีดำอะไร ตัดกับตัวถังต่างๆ ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์นะ ด้านในตัวนี้ก็เป็นสีดำก็ดูดีนะ หน้าจอดิจิตอลนะฮะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ก็เป็นดิจิตอลเหมือนกันนะ เบาะหนังสีดำอะไรต่างๆนะ ใช้ได้เลยคันนี้ แต่เบาะคันนี้มันก็แข็งๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ มันจะ feel แบบสปอร์ตนิดนึงคันนี้ เพราะว่านี่มันตกแต่งชุด M มารอบคันแล้ว คันนี้ก็จะมีความพรีเมียมขึ้นมาหน่อย อีกสักคันหนึ่งก็ได้ติดๆกันแล้วนะฮะ มาสายรถซีดานไปเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์5 520D M Sport เครื่องยนต์ดีเซล คันนี้วิ่งไปแล้ว 12,000 โล ราคาเนี่ยเหลือ 2,590,000 บาท คันนี้เครื่องดีเซลตัวนี้วิ่งดีอยู่แล้วเนาะ นี่ตัวถังก็สีน้ำเงินนะ นี่โลโก้ BM เป็นแบบปกติแล้วตรงนี้ ล้อก็ได้มานะ นี่เป็นสีแบบสีเทา มีสัญลักษณ์ M มาให้ มีชุดแต่ง M ต่างๆนะ คันนี้ราคานี้ก็ดีอยู่ ราคาหายไปเยอะอยู่นะครับคันนี้ ปกติมันจะ 3 ล้านกว่าเลย แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่โฉมปัจจุบันแล้วนะฮะ ตัวซีรีส์5คันนี้ ผมเคยมีรีวิวแล้วด้วย สามารถไปดูกันได้นะฮะ ตอนนั้นก็ที่ผมทำนี่ก็จาก3ล้าน8เหลือ 3 ล้าน ตอนนั้นก็มาทำรีวิวให้ดูกันไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันหน่อยนะ นี่ เฮ้ยสวยคันนี้บ่งเบาะอะไรโอเคเลย นี่ เบาะหนังนะ เดินได้สีน้ำเงินนะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ หน้าจอดิจิตอลอะไรต่างๆ ก็มีมานะฮะ ตามปกติเลย หน้าจอกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยของเขามันสวยดีนะ ของ BM เนี่ยผมชอบ ดูมีความสปอร์ต ดูอะไรดี แบบดูเป็นได้หลายลุคหลาย character นะฮะ ดูสปอร์ต ดูเท่ ดูหรู ดูได้หมด หน้าตาตัวนี้ออกแบบอะไรต่างๆมาเนี่ย ค่อนข้างจะลงตัวนะ ถือว่าใช้ได้เลย การออกแบบ การดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย ในตัวบูธเนี่ยมันมีอีกนะ มินิก็มีรถ SUV อะไรอย่างเงี้ยก็มีเนี่ยหรือจะเป็นตัวซีรีส์7อะไรอย่างเงี้ยมีมาให้เหมือนกันนะ ก็เป็นอีกบูธหนึ่งเนาะจะอยู่ติดกับตัว Toyota Sure เลย ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวลองมาเดินเล่นกันได้นะครับ มาครับมาต่อที่ Eaton Group นะมาที่รถขวัญใจมหาชนกันบ้างนะนี่คือ Alphard นะตัว 40 ก็เป็นรถที่หลายคนชอบใช้กันผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครมีกำลังซื้อก็จะชอบซื้อใช้นะเพื่อเป็นคนนั่งนะมีคนขับรถให้ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะจะเป็นชุดแต่ง Black Pearl นะครับซึ่งตัวชุดแต่ง Black Pearl ที่เขามีการเพิ่มมันเนี่ยมันจะมีเพิ่มอยู่ประมาณ 3-4 จุดนะครับตัวกระจังหน้าด้านท้ายรวมถึงสปอยเลอร์ด้านข้างอะไรต่างๆนะซึ่งราคาของชุดแต่งตัวนี้มันอยู่ที่ 159,000 บาทนะแต่ว่าถ้าใครสนใจจองในงานเนี่ยก็จะรับชุดแต่งนี้ไปฟรีๆเลยนะแต่ว่าชุดแต่งตัวนี้คือไม่รวมล้อนะล้อคันนี้ต้องเสียตังค์เพิ่มต่างหากจะเป็นแค่ชุดแต่งที่อยู่บนตัวถังอะไรอย่างเงี้ยที่จะเป็นการแถมให้ฟรีในงานเนาะมูลค่า 150,000 บาท ก็หน้าตาอะไรก็ดูดุดันขึ้นดูสีดำดูมีความเข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบอยากปรับให้มันแบบมีความสปอร์ตขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยให้มันดูแบบเท่ขึ้นมาหน่อยลดความเรียบร้อยลงเนี่ยลองมาดูกันได้นะน่าสนใจนี่สติกเกอร์ด้านข้างรถเนี่ย ยาวเลยนะครับ Black Pearl เนี่ยบริเวณด้านข้างสปอยเลอร์อะไรต่างๆเนาะล้อก็ต้องซื้อเพิ่มเอาก็ปกตินะครับตัวนี้ ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ 4,190,000 บาทนะราคารถเนี่ยแล้วก็เอาชุดแต่งไปเลย ถ้าจองในงานแต่ถ้าไม่ได้จองในงานก็ไปเสียชุดแต่งแยกต่างหากเอานะฮะ นี่มาเดี๋ยวลองนั่งเบาะนั่งกันนี่ภายในตัวรถ เบาะนี่สบายอยู่นะฮะ สไตล์รถอย่างนี้มงเบาะนั่งสบายที่บอกไปเนาะคนซื้อไปส่วนใหญ่ก็จะมีคนขับรถให้ไม่ได้ขับรถเองอะไรอย่างเงี้ยใช้งานอะไรก็โอเคนะโหภายใน หรูหรามากมีไฟมีอะไรมาให้ legroom headroom เหลือใช้สบายเลยนะ เขาก็มีคันอื่นด้วยนะในตัวเนี้ย ก็มีอยู่ข้างๆอีกคันหนึ่งนะเป็นตัว Vellfire ก็จะใส่เป็นล้อธรรมดาละคันนั้นก็ลองดูกันได้นะว่าชอบแบบไหนก็ลองมาเดินเล่นกันได้นะที่บูธอีตันนะ ประตูบานเลื่อนไฟฟ้าอยู่แล้วนะตามปกติรถระดับนี้ไม่ใส่มาก็ร้องไห้อยู่แล้วฮะ นี่เดี๋ยวดูคันนี้กันหน่อย Mercedes-Benz มาแบบสไตล์คูเป้กันนิดนึงนะคันนี้จะเป็นตัว GLC 250D Coupe นะฮะ วิ่งไปแล้วเนี่ย 95,000 โลนะก็ราคานี่หายไปเยอะแล้วแหละเหลือ 1,850,000 บาทรุ่นปี 2018 นะคันนี้แต่ว่าหน้าตายังสวยอยู่ แต่ก็ในเรื่องของเลขไมล์เนี่ยก็ต้องดูเอานะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยโอเคเลขไมล์กันเท่าไหร่เพราะว่าคันนี้เกือบแสนละเลขไมล์อาจจะเยอะนิดนึงคันนี้ถึงจะไม่ถึงแสนก็จริงนะฮะเนี่ยสวยดีนะคันนี้ยังสวยอยู่หน้าตายังโอเค ล้อลาย two-tone อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยรถคันนี้เพราะว่ามันก็เกือบแสนโลแล้วนะ เฮ้ยภายในยังดูดีนะคอนโซลอะไรต่างๆนะเบาะหนังสีน้ำตาลโอเคเลยใช้ได้ราคาก็เหลือไม่ถึง2ล้านแล้วก็รุ่นปี 2018 นะฮะรถก็ประมาณ 5-6 ปีนะลองมาดูได้นะฮะสภาพยังโอเคอยู่เนาะเพราะในงานนี้ก็ไม่มีย้อมแมวอยู่แล้วนะฮะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพามาเดินเล่นอีกหน่อยหนึ่งนี่ที่บอกไปนะอันนี้ตัว Vellfire นะ ล้อก็จะไม่ได้เป็นล้อแต่งนะแต่มีใส่ชุดสเกิร์ตอะไรเนี่ยมาเหมือนกันก็ลองเป็นทางเลือกกันได้นะ สีนี้ก็สวยดีนะฮะสีเทามาก็เดี๋ยวเดินดูรวมๆกันหน่อยแล้วกันนะฮะเผื่อใครอยากมาเดินงานจะได้เห็นตัวงานกันคร่าวๆก่อนนะ นี่ของ Jeep อะไรเขาก็มีมา Jeep มี Harley มีรถเปอร์โยก็มีมาเหมือนกัน ฝั่งรถยุโรปก็มีเยอะนะงานในรถมือสองเนี่ยรถยุโรปมีเยอะรถมือสองราคาดีอะไรอย่างเงี้ยพวกรถยุโรปเนี่ยใช้ไปนานๆราคามันก็ตกค่อนข้างจะเยอะนะฮะนี่พวกบูธเล็กๆน้อยๆ accessory อะไรเงี้ยก็มีมานะ เนี่ยน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆเนี้ยก็มีมาร่วมกิจกรรมกันเนาะเพิ่มสีสันอะไรกันก็ว่าไปนะอันนี้ออกแนวแบบ JDM แล้วนะตรงนี้นี่ฮะตัว RX-7 เนาะ Mazda MX-5 Mitsubishi อะไรต่างๆ Honda Prelude ก็มีนะตรงนั้นน่ะซึ่งบริเวณตรงนู้นเนี่ยมันก็จะมีเต็นท์ต่างๆเข้ามาร่วมกันเยอะนะลองมาเดินดูได้มีหลายช้อยหลายตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีประมูลรถด้วยก็มีมาเหมือนกันใครสายประมูลสายอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาดูกันนะ โซนของกินโซนอาหารก็มีให้นะครับในตัวงานไม่ต้องเดินออกไปก็ได้มีให้เลือกกินเลือกอะไรกันสบายนะฮะตรงนี้นี่นะครับรถเศรษฐีโอ้มีรถดีๆเยอะเลยนะโอ้คันนี้ชอบมากเลยอ่ะ BMW M2 Coupe นะฮะ คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่เนี่ย 40,000 โลนะราคาเหลือ 3.2 ล้าน ตัวนี้ชอบกว่าตัวปัจจุบันอีกอันเนี้ย ดูลงตัวมากคันนี้เป็นรถที่ชอบมากคันหนึ่งเลยนะคันนี้เนี่ยโอ้โห กระจังหน้าอะไรต่างๆดูดีเลยเป็นรถ M เนี่ยตัวเล็กนะแต่ความแรงอะไรต่างๆนี่รุนแรงมาก คือเร้าใจเลยคันนี้นะ Porsche นะฮะตัวของ Panamera ก็มีนะ Cayenne ก็มีเหมือนกันAudi A5 Coupe นะฮะตัว2ประตูด้วยตัวนี้สวยเลยดูดีคันนี้ใส่ชุดแต่งใส่อะไรมานะคันนี้ดูดีฮะใช้ได้ใช้ได้ก็พาเดินกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานในปีนี้เนาะก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองมาเดินดูเราก็พยายามจะเก็บบรรยากาศรวมๆภาพรวมมาให้ดูนะเผื่อใครที่อยากเห็นว่าโอเคปีนี้ในงานมีอะไรบ้างมีประมาณไหนเนี่ยก็เป็นการพาชมคร่าวๆเนาะเดี๋ยวคลิปเนี่ยมันจะยาวมากเกินไปนะครับก็งานเนี่ยจัดขึ้นในวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้นะฮะพอ 11 12 นะ Impact เมืองทองธานีใครสนใจเนี่ยก็สามารถมาร่วมงานกันได้เนาะถึงวันอาทิตย์นี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยกด Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับให้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาทุกคนไปเดินงานอะไรอีกหรือจะรถรุ่นไหนเนี่ยมารีวิวให้ดูกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย